กาคุณกำลังมองหาของขังเสริมดวงสามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ e ีเกิลออฟนมีเครื่องรางของขังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวงหรือแอดไลน์ไอดีแอดออย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับพบกับพุทธคุณดีของขังเด็ด เครื่องรางพบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับพบกับ Eagle of No กันอีกครั้งวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามอเภอสังขาบุรีจัังหวดกาญจนบุรีได้รับสมญาเทพเจ้าของชาวมอญเป็นจิตวิญญาณผู้นำของชาวมอญพัดถิ่นที่สังขบุรี หลวงพ่ออุตมะเป็นชาวมอญเกิดบุญอาทิตย์ขึ้น6คข้าเดือน4ตรงกับปีพุทธศักราช2453ที่หมู่บ้านโมกกะเนียงอำเภอเยจังหวัดมะละแมงเดิมชื่อเอมองในวัยเยาว์ศึกษาเล่าเรียนอัขรรามันและพมา่ากับพระสงฆ์ที่วัดโมกกะเนียง อายุครบ19ปีบปรรพชาที่วัดโมกกะเนียงตามประเพณีของชาวรามันมีพระเกศมาลาเป็นพระอุปชาศึกษาภาษาบาลีและภาพรประดิษิธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นดีและชั้นโทร,ระหว่างนั้นอยู่ปฏิบัติร,รับใช้พระอุปชาอย่างใกล้ชิดจนเป็นที่เมตตาตลอดสองรษาจึงได้เข้าพิธีบุสมบทในปีพุทธศักราช2474ที่วัดเกาสะ มีพระเกตมาลาเป็นพระอุปชาพระนันทสาโลเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระวิสารโทรวัดเจ้าคะเลเป็นพระอุสาวนาจารย์ได้รับฉายาว่าอุตมารัมโพแปลว่าผู้มีความภาคเพียรอันสูงสุดหลังจากนั้นกาบลาพระอุปชาไปศึกษาบาลีและพระปฏิจิธรรมที่วัดปาสาททอ จนสอบได้นักธรรมชั้นเอกจากนั้นไปจำพรรษาที่วัดสุการุซึ่งเป็นสำนักเรียนภาษาบาลีและพระพิจิติธรรมและสามารถสอบได้ปร,ริญญาแปดประโยคต่อมาย้ายไปจำพรรษาที่วัดป่าเลไลเพื่อศึกษาวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์อังเขวังโสซึ่งเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในด้านวิปัสสนากรรมฐานเป็นเวลาหนึ่งพรรษา ปีพุทธศักราช2486ออกทุดงเพื่อหาประสบการณ์เข้ามาทางประเทศไทยครั้งแรกเข้ามาทางจังหวัดเชียงใหม่ระหว่างนั้นได้พบกับพระธุดงหลายลารูปอาทิหลวงปู่แหวนหลวงปู่ฟัน่นเป็นตน้นเวลาต่อมาทราบว่าพระเกตมาลาพระอุปชากำลังอาพาธจึงเดินทางกลับพมา่าท่านพระเกตมาลาบรณภาพท่านเดินทางเข้ามาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เดินทางเข้ามาทางอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีจำพรรษาอยู่ที่วัดปรางกาสีสองพรรษาก่อนย้ายไปจำพรรษาที่วัดกเกาะอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบบริเวณเป็นชาวรามันฝึกพูดภาษาไทยและศึกษาหนังสือไทยจนสามารถอ่านออกเขียนได้ ีพุทธศักราช2494มีคนแจ้งข่าวว่าที่อำเภอสังขาบุรีมีชาวมอญอพยพเข้ามาไทยจำนวนมากและต้องการนิมนต์ให้ท่านไปเยี่ยมจึงเดินทางไปอำเภอทองผาภูมิและไปยังอำเภอสังขาบุรีและพบกับคนมอญทั้งหมดที่มาจากโมกกะเนียงเจ้าคะเลและมะละแมงบ้านเกิดจึงพาชาวมอญเหล่านี้พาอาศัยอยู่ที่บ้านวังกะล่าง นับเป็นจุดกำเนิดแรกของชุมชนชาวมอญในอำเภอสังขะบุรีต่อมาปีพุทธศักราช2499หลวงพ่ออุตมาร่วมกับชาวบ้านไทยเชื้อสายกะเหลียงและชาวบ้านไทยเชื้อสายมอญพร้อมใจกันสร้างสลาวัดขึ้นและสร้างเสร็จในเดือนหของปีแต่เนื่องจากมิได้ขออนุญ,ญาตจากกรมการศาสนาวัดที่สร้างจึงมีฐานะเป็นสำนักสงฆ์ แต่ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าวัดหลวงพ่ออุตมะปีพุทธศักราช2505ได้รับอนุญาตจากกรมการศาสนาเป็นที่เรียบร้อยจึงตั้งชื่อสำนักสงฆ์ตามอำเภอเก่าว่าวัดวังวิเวการามหรืออำเภอเก่าวังกะลำดับสมณศักดิ์และตำแหน่งด้านการปกครองคณะสงฆ์หลวงพ่ออุตมะมีดังนี้ปีพุทธศักราช2504เป็นเจ้าว,วาดวัดวังวิเวการาม ป 5, 11, 24, 24, ีพุทธศักราช2505เป็นเจ้าวาดวังศรีสุวรรณารามปีพุทธศักราช2511เป็นพระอุปชาปีพุทธศักราช2524ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญที่พระอุดมสังวรเถรปีพุทธศักราช2534ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชอุดมมงคลปีพุทธศักราช2545หลวงพ่อเริ่มมีอาการอาภาธ ไปจำพรรษาที่บริเวณสำนักสงฆ์ซึ่งลูกศิษย์จัดสร้างให้ตั้งอยู่บริเวณพุทธมณฑลและได้เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชเป็นประจำเช้าวันที่18ตุลาคมปีพุทธศักราช2549หลวงพ่อละสังขารด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือดที่โรงพยาบาลศิริราชสิริอายุ97ปีพรรษา73 ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบโปรดกดไลค์ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆโปรดกด u ั s c r i b e อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่